ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ถึงปัจจัย เพื่อใช้แทนปัจจัยสี่ หากพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ในปัจจัยทั้งสี่ โปรดพิจารณาตามสมควร บุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้ววันนี้ ก็อุทิศให้ถึง ดวงปฏิสนธิวิญญาณ ของคุณแม่แก้วเจริญชน หากว่าดวงวิญญาณของท่าน ไปอยู่ในที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากอยู่ในที่สุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ ขอเชิญเลยครับ เชิญถวายเลยครับ